เย้
แล้วไปเย
วันนี้เราจะไป่เที่ยวที่ไหนกันคะ
ฮ่องก
ไปฮ่องกง
ง
เย้เฌอเบลจะไปเล่นอะไรบ้าง
เย
เฌอเบลจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะ
ไปเที่ยวหาดยี่เหมา
หากิ้มเมาส์เหรอ แล้วก็ไปทำอะไรอีกคะ
ไปกินไอติม
ไปกินไอติมเหรอ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ฮ่องกงเลยนะ โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
没有人可以去等待，不知不觉的放开你，我们都没有那勇气。Baby, I'm sorry, I'm so lonely。
我们都没有错与对，找不到任何一个原因，没有理由的离开。Baby, I'm sorry, I'm so lonely。
没有人可以去等待，不知不觉的放开你，我们都没有那勇气。Baby, I'm sorry, I'm so lonely。
我们都没有错与对，找不到任何一个原因，没有理由的离开。Baby。
Welcome to Hong Kong.
ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ที่โรงแรม
เราอยู่ที่ ฮ่องกงค่ะ
ที่องปัน
เราถึงฮ่องกงแล้วใช่ไหม
โรงแรม
รอรถมารับวันนี้เราจะนั่ง Uber ไปนะคะ จาก เราเรียกรถ Uber ไป ที่โรงแรม 1,300ใช่ไหม
ใช่
ใช่
I can't stop the loneliness こらえきれず悲しみ。
อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ดู โอเคนะ ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่กำลังดีเลย ใช่ ห้องน้ำโอเคเลยนะ นี่ ห้องก็โอเคนะ อ้าว ใครปิดไฟคะ <laughs> ใครปิดไฟ เปิดไฟให้แม่ก่อนเร็ว เบลรอแม่ด้วย
นี่มีเล็กนะ
หรอคะ แล้วเราจะไปไหนกันคะ
แล้วกดเลยไหม
ได้ค่ะ กดเลยค่ะ มายังคะ อันนี้คือเดินไปทานข้าว ไปดูซิว่าจะมีอะไรกินไหม นี่ถึงร้านแล้วนะคะ วันนี้เรามากันที่ร้าน Kilo Street Food นะ เป็นร้านข้าวหน้าห่านย่าง หน้าเป็ดย่าง หมูกรอบ โอ้โห นี่น่ากินมาก เดี๋ยวต้องลองชิมดูว่าจะอร่อยหรือเปล่า อร่อยไหมวันนี้ ดูข้าวน่ากินมาก ข้าวมาแล้วนะ อันนี้คือข้าวหมูกรอบของเฌอเบลนะ จานใหญ่มาก เฌอเบลหิวแล้ว เดี๋ยวให้พ่อถ่ายรูปก่อน เอาแบ่งกันไหมมันเยอะมากเลย ที่จริงเราบอกว่าเราจะสั่งแค่2จานใช่ไหมแล้วมาแบ่งกัน เราไม่ทันแล้วไง นี่คือถ่ายค่ะ เบลชิมของแม่ไหม เบลชิมเป็ดของแม่ไหมหนังเป็ดนี่
ไม่
หนังเป็ด
ไม่เอา
เย้ วันนี้เรามากินข้าวที่ร้านอะไรคะ ข้าวหน้าอะไร
อย่า เอาหน้าแบบ
หน้าเป็ด หน้าหมูกรอบ อร่อยไหม
เลย
อร่อยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำอะไรกันต่อ ไปกินไอ
บาย ดี
ติม เย้ นี่เราก็แวะมากินเฮทีกัน อยู่ตรงข้ามโรงแรมเลยนะ อันนี้เป็นห้าง K11 นะคะ วันธรรมดาคนก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะ ก็แบบชิลๆ สาวน้อย สาวน้อยบ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ ได้มาแล้วนะคะเฮทีเฮที อันนี้เป็นเกรปฟรุต เดี๋ยวมาลองชิมดูว่าอร่อยไหม อร่อย เจอรสไอติมของเฌอเบลแล้วนะคะเฌอเบลได้กินไอติมแล้ว Soft ice cream 13 เหรียญนะ เย้ thank you อ่ะเฌอเบลหันหน้ามาค่ะ <laughs> ดีใจไหมคะ อ้ำ <laughs>
เรามากิน
เอ้าบินได้เหรอ นี่ทำอะไรอะคะ ทำอะไรอยู่คะ บินเหรอคะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยเหยียบเลยเหยียบเลย วันนี้อากาศดีมากนะไม่ร้อนไม่ร้อนเท่าไหร่ นี่ตอน1 ทุ่มนะคะ อันนี้คือเวลา1 ทุ่มยังสว่าง ยังสว่างอยู่เลย เดี๋ยวเรากำลังจะเดิน เดินไปตรงอ่าววิกตอเรีย เฮ้ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะ เรากำลังจะไปดูไฟที่ Symphony of Light หรือว่า Avenue of Star
อันนิ้ว
<laughs> Avenue of Star
อันนิ้วน้ำตา
โอเคค่ะ let's go ไหม
ใช่ค่ะ
Let's go เย้เฌอเบลเหนื่อยยังคะ
ไม่อะไร
เหนื่อยแล้วเหรอ
ไม่มันไม่ใช่แล้ว
มันมืดไหมคะวันนี้
มันไม่
มันมืดแล้วนะ วิวตอนกลางคืนสวยมากนะ หูยดูสิ มีหอนาฬิกาตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูใกล้ๆกัน นี่ โอ้โห ลมเย็นมาก ลมเย็นไหมคะ อันนี้คืออ่าววิกตอเรียนะ ที่คนเขามาดูไฟตึกกัน คนก็เยอะอยู่นะ ทัวร์ลงพอดี แต่วันนี้หมอกค่อนข้างเยอะ
太多的是非来不及解决，就连最后道的别也生变。想要分开就别太多纠结，我不懂你的心结。你就像是那路边的落叶，已随着风飘远，与树诀别。
อ้าวทำอะไรอะคะ เราทำอะไรอะคะ
จับเอง
เอ้า เอาเลยเอาเลยค่ะ พ่อถ่ายเลยค่ะ
迫不及待想知道答案。再靠近一点点，就让你牵手；再勇敢一点点，我就跟你走。你还等什么？时间已经不多，再下去只好是做朋友。再向前一点点，我就会点头。
One day เอ้ย day one จบไปแล้วนะคะ1วัน สภาพยมมากเฌอเบลยมยัง สภาพยมไหม ไม่ยม หมดไปแล้ว1วัน พรุ่งนี้เราจะไปไหนคะ Go to Disney Disneyland นะคะเฌอเบลจะไปไหนนะ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปโรงแรมไปพักผ่อน bye bye เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
บ๊ายบาย
bye bye
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
再靠近一点点，就让你牵手；再勇敢一点点，我就跟你走。你还等什么？时间已经不多，再下去只好是做朋友。